ต่อมาคุณณัฐณัชชาณัชชาณัชชาวัน ศรีพัฒน์ส่งแสง กราบนมัสการท่านสมณะสิกขมาศทุกรูปติดตามฟังเพิ่มเติม ให้เข้าใจมากขึ้น จากที่ยอมรับว่า เคยปรามาสอยู่ค่ะ นะเคยปรามาส ปรามาสคำนี้ ก็คือเคย เอาละแปลได้ความโดย ความหมายโดยเคยดูถูกดูแคลน นะ เคยปรามาสชาวอโศก นะ ขอโอกาสขอขมากรรมนะก็เลยขอโอกาสขอขมากรรมขอสำนึกผิดกับท่านณที่นี้ด้วยค่ะ โอ้ไม่เป็นไรมิได้นะเป็นธรรมดาธรรมชาติเรารู้อยู่ นะมีผู้ที่ปรามาสมีผู้ที่ ดูถูกดูแคลนเรานี่อยู่ข่มเรามี ก็เป็นเป็นเรื่องที่เขาก็ เขาไม่รู้จริงๆ เขาก็ทำไปโดยความไม่รู้ก็ไปไม่ได้ถือโทษถือโกรธถือสาอะไรหรอกนะเพราะว่าเข้าใจอยู่อาตมาเข้าใจผู้ที่มาทำร้ายอาตมาพูดตรงๆเจตนาจะเอาอาตมาตายเลยอาตมาก็ไม่ได้เคยไปถือสาไปถือโทษโกรธอาฆาตอะไรเลย เพราะเข้าใจเขาเห็นใจอ่ะ เห็นใจเขาเขาก็ปรารถนาดีๆไม่ดีเขามีความรู้ความสามารถ อยู่ในวงการสามารถที่จะจัดการอาตมาได้เขาก็ทำมาแล้วอย่างที่ผ่านมาเป็น ผ่านประวัติศาสตร์มาที่อาตมาเจอมาในชาตินี้ ก็ไม่ได้เจตไม่ได้เสไม่ได้ถือสาไม่ได้อาฆาตมาตร้ายไม่ได้อภัยหรือว่าไม่ได้ติดใจไม่ได้ติดใจเพราะเข้าใจความจริงไง เขาปรารถนาดีนะ เขาถือว่าที่เขาเข้าใจนี่มันของถูกเรามาจะมา ทำของถูกให้เขาเสียหาย เขายังเข้าใจว่าเขาถือสิ่งที่เขาถืออยู่นะถูกอาตมามาทำนี่ผิด เขาจริงเขาจริงใจของเขา ไปถือสาเขาได้ยังไง เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆเขาก็ต้องจัดการที่มันจะของหวงอ่ะ ใช่ไหม ศาสนาพุทธต้องรักษาต้องใครมาทำร้ายก็จะต้องเออ ก็ต้องสู้กันหน่อยได้ปากหอกไม่ไปทำร้ายมากกันนั้นหรอก มีแต่พูดกันว่ากันปฏิโกสนา อย่างแรงๆเท่านั้นเองพูดกันว่ากันอย่างแรงๆได้เป็นปากหอก เป็นมุขสตรีก็เท่านี้ว่ากัน นอกนั้นไม่เอาไปฟ้องกันเป็น อธิกรณ์เป็นคดีก็ไม่ได้อาบัติพระพุทธเจ้าสอนแล้ว ท่านนานาสังวาสแล้วทำไม่ได้ แต่ถ้าเป็นนิกายก็แล้วไปแต่เขานิกายเนี่ยเขาคือเขาไม่รู้เรื่องกายนิกายนี่คือไม่มีกายไม่รู้เรื่องกายเขาก็ทำผิดกฎ ธรรมวินัยพระพุทธเจ้าไปหมด ถ้าเขารู้เรื่องกายหรือเป็นนิกายที่มีปัญญานานาสังวาส แม้เขาจะอยู่ในนิกายอยู่ นิกายนั้นเช่นนิกายธรรมยุทธนิกายมหานิกาย แต่ถ้าเขามีความรู้ในนานาสังวาสเขาก็จะไม่ละเมิด หลักเกณฑ์ของธรรมวินัยนานาสังวาส เขาก็จะรู้ว่าอาตมาเนี่ย บอกพูดแล้วพูดอีกว่าอาตมาไม่เป็นนิกายกับใครนะใครเนี่ยไปเป็นเป็นนิกายอาตมาเรื่องของเขา อาตมาเป็นนานาสังวาสกับทุกคน ใครจะมาร่วมก็มา มีหลักเกณฑ์วินัยหมดเลยจะมาเข้ามามาสมานสมานสังวาสมาก็ตามวินัยเหมือนกันถ้าคนยังเป็นเดรัจฉีหรือบางคนที่ยังไม่ได้ก็ต้องมาตามกฎตามเกณฑ์ ผู้ใดที่อยู่ในเกณฑ์เข้ามาปั๊บแล้วมาสวะสมานสังวาสได้เลยก็เข้าได้เลย เข้าได้เป็นมีขั้นไม่ตอน อย่างที่เราสงฆ์ทางเถรสมาคมมาที่นี่ก็มีตามขั้นตามตอนของคุณก็ต้องเช็คกัน อ่า เช่นคุณบวชเท่าไหร่ อะไรประพฤติมาอะไรเท่าไหร่ยังไงเดี๋ยวนี้มียังไงแม้แต่ที่สุด พ้น มีเงินมีทอง อ่าพ้นอะไรนะ ที่ยังมีเงินทองอยู่ยังไม่สละออกไอ้มาร่วมสังฆกรรมเราไม่ได้อะ
อ๋อพระ
นะ
พระใช่ไหมฮะ
อ่า ที่ยังไม่สละออกเงินทอง
พระ
ของตัว
พระนะครับ
อานิสกิยปาจิตตี
ไม่ไปจิตตี
คุณยังไงนี่ไม่ได้ยังไม่พ้นนิสกิยปาจิตตี ยัง ทำสังฆกรรมร่วมกับเราไม่ได้อย่างนี้เป็นต้น เราก็จะทำทุกอย่างตามพระวินัยหมดทุกอย่าง ไม่ได้ไปแกล้งกัน เพราะมันเป็นสัจธรรมถ้าทำผิดมันก็ผิดไม่ดีทำให้ศาสนาพุทธเสื่อม เนี่ยเราก็ทำตามจริง แต่ทางเถรสมาคมเนี่ยโอ้โห เงินทองของ สะสมกันโอ้ ร่ำรวยเป็นพระมหาศาลเหมือนกับยุคเสื่อมของพระมหาศาลนั่นแหละ เหมือนกันเลย ไปเอาละพอ แต่ว่าเข้ามาก